ผม
ไอ้วอแวร์ก็โดดข้ามตู้ไป
อ่า
แล้วผมก็เดินกลับขึ้นมากองงานเนี่ย
ครับผม
ขึ้นมากองงานเสร็จปุ๊บพวกนั้นบอกเอ้ยอย่าไปคุยแม่งอีกรอบหนึ่งข้างล่างใช่ไหม เอาได้ไปเลยก็คุยกะจะไปคุยเลยตอนแรกก็ไปคุยแต่คิดใจเฮ้ยถ้าคุยไปก็เท่านั้นแล้ววะ
อ่าครับผม
ก็เดินลงมาหมดเลยคือเด็กๆเห็นเราลงมาแล้วเนี่ย
อ่าครับ
เด็กเห็นเราลงมาแล้วพอเราลงมาแล้วเราหัวใช่ป่ะ
อ่า ครับ ครับผม
พอเราหัวเดินลงมาปุ๊บ มันเดินตามมาหมดเลยนะ
อ่าครับผม
เป็นขบวนเลยอะทั้งชั้นจากชั้นลอยนะนึกจะมีชั้นลอยเดินลงมาอย่างเงี้ย
อ่า อ่าครับผม
เดินลงมาชักจากกองงานเดินลงมา
ครับผม
มามืดเลย
อืม
เดินไปที่พวกนั้น เดินไปที่
อืม
พวกบ้านนั้นกำลังนั่งอยู่แหละนะแต่เราที่ตัวเราไม่มีเหล็กไม่มีอะไรนะมือเปล่า
อ่า อ่า
เดินถึงตอนแรกก็จะคุยกันบอกก็อย่าไปคุยมันเนี่ย
อ่า
คิดในใจไม่ต้องคุยมั้งละ
อืม
คุยไปเสียเวลาพอเดินไปถึงปุ๊บผมก็ถามเลยเอาพวกมึงอ่ะ
ครับ
ใครสดเข้ามา มันนั่งงง
ครับผม
แล้วโกนอีกบอกพวกมึงอ่ะใครสดเข้ามายังอยู่เต็มเนี่ย
อ่า
เราเดินไปพอมันไม่มีเข้ามาปุ๊บเราก็นับเลยแบบนี่กูให้โอกาสนับ1 3 ถ้าพวกมึงไม่เข้ามากูเข้าเอง
อ่าครับผม อ่า
เรานับเลย1 2
สวัสดีครับ ผมช่องแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสททิววัดด่านนะครับ แล้วก็โอเคสเต็กนะครับสีด่าน 22 นะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องสปหรือช่องแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการทุกคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เนื้อหาของคลิปก็อาจจะมีเสียงคำพูดหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนะครับ
นี่กูให้โอกาสนับ1 3 ถ้าพวกมึงไม่เข้ามากูเข้าเอง
อ่าครับ อ่า
เรานับเลย1 2 3 มา3ปุ๊บเข้าเลย เข้าใส่เขา วิ่ง
ตะลุมบอลกัน
ตะลุมบอลฝั่งเขาวิ่งมีหลายคนน่ะก็คือวิ่งกันหมดอ่ะ
อ่า
เราไปวิ่งไปเจออีกคนหนึ่งเด็กในบ้านลอยฟ้า
อ่า อ่าครับผม
<laughs> ไปโดน
อ่า
ขาตัว
อ่า
ขาตัวนั้นมันก็แข็งไอ้นั่นเด็กยาวีอ่ะพวกยาวีนะ
อ่า ครับผม
แม่งจับทุ่มลงบันไดอ่ะ
อ่า
ทุ่มลงบันไดนะจากชั้นสองก็เพื่อนเกือบชั้นสองก็ทุ่มมาดีเราคว้าทัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
เราคว้าไอ้ฟ้าทัน
อ่า
แล้วก็จับไอ้นั่นทุ่มลงไปแทน
อ๋อ
หัวที่ลงไปเลยมันร้องเฮ้ยอย่าอะไรมึงลงไป
อ่า
มันก็ลงไป เสร็จปุ๊บเราก็โดดตาม ไปใส่เลยตุงตังตุงตังคือแบบ
อ่า ครับผมอ่า
ยับอ่ะ กระตุมมันก็ได้พักใหญ่ๆนะเขาเป่านกหวีด
อ่า ครับผม
เสียงดังมากเลยนะอันนี้จากปากคนที่ไม่ได้เราปตีเรานะ
อ่าครับ
บอกโหเสียงแบบแม่งเหมือนฟ้าผ่า
อ่า
<clears throat> มันแรงอ่ะตีกันอ่ะ
อ่า
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มแบบโหแม่งมีไม้มีอะไรแบบ
ก็คือทั้งแดนเลยฝั่งเราก็ครึ่งแดนฝั่งเขาก็ครึ่งแดน
แต่ ใช่ ฝั่งเรา เยอะกว่า
ได้ไหมฝั่งเราเยอะกว่าเหรอ
ฝั่งเราเยอะกว่า
แดนหนึ่งมี1,000 กว่าคนนะ
เยอะของเราเยอะ
อ๋อของเราเยอะเรา
เยอะมากก็คือ สี่ชั้น
สี่ชั้นเลยนะ
สี่ชั้นนี่ของเราใช่
ของเราหมดเลย หลายจังหวัด
สี่ชั้นใช่สี่ชั้นนี่ของเราแล้วก็คือมันรวมด้วยที่ว่า พวกที่ว่าไม่ชอบด้วย
พวกที่ไม่ชอบกลุ่มนี้ด้วย
ใช่
จะไปกับเราด้วย
ใช่ไปเราด้วย
อ่าครับผม
ตามมาแต่เราหลักๆก็คือพวกเรายืนแถวหน้าเนี่ย
อ่าครับ
พอเขาประกาศเรียกปุ๊บเขามันเข้าไปแจงเนี่ย
อ่าครับ
เขาเรียก เขาไล่ให้ลงสนามบอล
อ่าครับผม
แล้วฝั่งนู้นไปอยู่หน้าประตูแลนแล้ว
อ่า
อยู่หน้าประตูแดนไอ้ตัวผมเนี่ยก็ลงไปอยู่สนามบอล
อืม
นั่งตูดไปทางหนึ่งพื้นเลย
ครับ
เอสชั้น2เอสสปเมื่อยินเสียงประกาศนี้แล้วพบตัวหน้าฝ่ายปกครองแดนด่วน
อ่า
คนแรกเลยสายเอว
ก็เรียกหัวไปก่อนเลยเรียกหัวไป
ใช่คนแรกเลย จำโคตรแม่นเลย
อ่า
ประยุทธ์จันทร์รอด
ถึงจะรอด
นะประยุทธ์จันทร์รอด
อ่า
เรียกคนแรกเลยไปคนแรกปุ๊บแล้วเขาค่อยเรียกบ้านเขต7มา
อ่าครับผม
บ้านเราที่ขึ้นไปอ่ะ
อืม
มีเราคนเดียว
อ๋อเขาเรียกหัวไปคนเดียวเรียกเอสไปคนเดียว
ใช่หัวคนเดียวหัวสปคนเดียวเลย
อ่าแล้วฝั่งโน้นน่ะเขาเรียกใครปะ
เรียกเราก่อนนะเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีฝั่งเรานะวันนั้นนะ
อ่า
มีเราซึ่งเป็นสปคนเดียวที่เหลือแม่เขต7หมดเลย
อ่า อ๋อ
ที่เหลือเป็นบ้านเขต7หมด
ครับผม
นะเสร็จปุ๊บพอเราเรียกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เหมือนจำแม่นอ่ะแม่งเรียกครบแม่นเลยนะ
อ่าครับ
และส่วนที่เป็นเด็กบ้านเขาไม่ได้เรียก
อ่า
เขาปล่อย มีเราคนเดียวแล้วก็บ้านเขต7จ้ะแล้วฝั่งนู้นอ่ะ เขาเดินชี้เลย
อ่าครับ
ไอ้นี่ครับพี่มันแบบเสียผม
อ๋อ
เราก็ลุกเลย
อ่า
มึงเสียมึงตรงไหน
เออเพราะวันนั้นเราเดินไปเราไม่ได้มี
ใช่เราตัวเปล่าเราปี
ตัวไป
ใช่ไม่มีของไปวันนั้นอ่ะ
ใช่ป่ะ ไม่ได้มีของไปวันนั้นอ่า
บอกเฮ้ย ผม เสียมึงตอนไหน
อ่ามัวแล้วอันนี้มัวแล้ว
นะ แม่งซัวหมอแล้วก็
อ่า
แต่นายเราอ่ะลูกพี่เราอยู่พี่สายันนะแกก็ดีมากเลย
อ่า ครับผม อ่า
เดินมาเอสใจเย็นอยู่ก่อนยืนอย่าเพิ่งนี้
ครับ อ่า
แกเดินมาแล้วก็ให้มันนอน
อ๋อครับ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ค่อยเรียกมาอ่ะ
อืม
เรียกมาปุ๊บอีท่าไหนไม่รู้เขาไล่ให้เราอ่ะไปอยู่ใต้กองงาน
ครับ
ใต้บันไดกองงานนะ
อ่าครับ
นั่นแหละหน้าชั้นหนึ่งเนี่ย
อ่า
จะมีบันไดขึ้นมากันเรา
อ่า
ให้นั่งอยู่ข้างหลัง
อ่าครับผม
แล้วก็สอบสวนพวกนู้นแล้วก็ตีพวกนู้น
อ๋อ
ซึ่งคิดพอชลอเขาต่อไปหมดแล้ว
ครับ
ไปพวกเนี้ย ไปงี้งี้งี้มันเกเรมันมีนี้อยู่แล้วแล้วนายเขาก็รออยู่แล้ว
อ่า ครับผม
นั่นแหละมันก็เลยโดนฝั่งเราไม่โดนตีเลย
ฝั่งนั้นก็คือฝั่งลาดยาว
ใช่ฝั่งหลักก็ยาวซึ่งลาดยาวฝั่งนู้นรวมเยอะ
อ่า
คือหลายบางกันด้วย
อ่าครับผม
เด็กหลายบางตรงนั้นอ่ะที่รวมลงกันอ่ะ
ครับผม
แต่หลักก็จะเป็นทางโน้นเนี่ย
อ่า
นะนั่นแหละ
อืม
แต่ผมก็จับขึ้นซอย ไปก็ อยู่คนละฝั่ง
อืม
ฝั่งเราก็ อยู่ชั้น3นะรู้สึก
อ่าตอนนั้นอ่ะมันข้างบนมันมีกี่ซอยครับ
ตอนนั้นซอยเดียวยังไม่มี
ซอยเดียวยังไม่มีมีแต่ซอยรวม
ใช่ตอนนั้นซอยเดียวไม่มีใช่เป็นซอยรวมนะ
อ๋อครับผม
ซึ่งห้องเขายุบห้องเราให้ห้องหนึ่งนะ
อ๋อครับ
ไม่เชิงยุบ กลางวันเนี่ยเราจะอยู่บนซอยกันเพราะมันหลายคนนะของเรานะ
อืม อืม
กลางวันเราอยู่บนซอยกันกลางคืนก็จะมีพวก ที่อยู่ข้างล่างอ่ะก็คือมานอนกับเรา
อ๋อครับผม
ตกเช้าก็ลงไปปกติ
อ่า
อยู่ซอย4 เดือน
อืม
4 เดือนข้างล่างก็ยังมีเหตุการณ์ก็แก๊กแก๊กแต่ว่ายังไม่มีแล้ว
อันนี้คือครั้งแรกครั้งแรกใช่ไหมที่มีการปะทะกันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่ตอนคืนเราใกล้ปล่อยแล้วประคองตัวมา
อ่า อ่าครับผม
ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่า ทะเลาะวิวาทมันมีมาตลอด
อ่า
สำหรับตัวเรานะแต่ว่าที่ว่าเหตุการณ์ใหญ่ๆเลยครั้งนั้น
อ่าครับผมอ่า
ที่ว่า ทำให้บ้านเราแม่ง ยิ่งจากที่เยิมที่ตึงอยู่แล้วก
อ่าครับผม
็ยิ่งตึงเข้าไปใหญ่ที่แดนหนึ่งตอนนั้นนะ
แล้วมีเรื่องอะไรที่มันมาตลกตลกบ้างไหมใน
ตลกตลกก็มีแล้วก็มีกระเทยคนหนึ่งอันนี้
แดน
น้องฟิล์มชื่อน้องฟิล์ม
อ่าครับผม
มาจากบางขวางเข้ามาปุ๊บเป็นพวกเอี้ยงเขาพวกนี้ก็เดินไปเรียกเลย
อ่า
เราเรียกเลยบอก
อืม
มีมาเว้ยไปดูดิเนี่ย
อ๋อมีมา
จิโก้บอกจิโก้
อ่า
พันผ้าหนูพันคอเอ้ยผ้าอะไรนะผ้าเช็ดหน้า พันคอมาเลย
อ๋อกระเทยกระเทยใส่ผ้าเช็ดหน้าเลยนะโอ้ยแบบนักรบเลย
อ่า มันผ้าเช็ดหน้ามาเลยเออดัก
พันแบบนักรบเลย
ดีไม่ใส่เสื้อนี้ได้ลายพรางเออ
<laughs> อ่า
แล้วเดินออกมา
อืม
ปุ๊บเราก็เดินเดินไปดูแหละ
อืม
ถาม ชื่ออะไรอ่ะบอกชื่อฟิล์มครับ
อ่า
ชื่อฟิล์มครับ
ก็คือยังดูไม่ออกว่าเขาเป็นกระเทยหรือไง
แต่เราก็มองให้แหละมองแล้วแหละเพราะว่าโตซามูไหนวะทาเล็บสีม่วง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เออ
อามัวและสีม่วง
เออเราก็เรียกเรียกแกบอก เดี๋ยวจะขึ้นไป
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปด้วยกันอาบน้ำ
ครับผม
บอกอาบได้เหรอบอกได้ดิอาบบนกองงาน
อืม อ๋อเขาเพิ่งย้ายมาใช่ไหมเราก็
ใช่
take care เลย
take care เลยเราพาเขาอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อก็คือแล้วจะเอี้ยงอ่ะ
แต่เอียงก็อยู่
อ๋อจะเอี้ยงไปด้วยเล้าด้วยจะเอี้ยงเล้าด้วย
เรา ไปด้วยแต่เขาไม่ยุ่งพวกนี้ไง
อ๋อเขาไม่ยุ่งเขาไม่ชอบอ๋อ
เขาไม่ยุ่งแต่เราไม่รู้เขายุ่งหรือไม่ยุ่งนะแต่คือเขาว่าเขาไม่ยุ่งกับเราไง
อ่า
เราพาขึ้นไปอาบน้ำก็ถามเราอาบได้เหรอ
อ่า อ่าอ่าครับผม อ่า
ทำไมอาบได้อะขาใหญ่เหรอ
อ่า
ขาไม่ใหญ่หรอก
อ๋อถามเราเขาไม่รู้นะว่าเราเป็นใครอ่า
ถาม เขาไม่รู้ ไม่รู้ไงปุ๊บขาใหญ่แล้วอาบได้อาบได้ดีปะเขาอาบน้ำ
อ่า อ่า
ก็พาขึ้นไปอาบน้ำเข้าไปถึงใน store ไอ้กองงานนะ
อ่าอ่า
จะมีบอกน้ำด้วยล่ะซ้ายมือ
อ่าอ่าครับผมอ่า
นั่นแหละ มันจะมีคนอาบน้ำอยู่ไล่ออกเลย
อ๋อเราไล่ออกได้เลยเหรอตอนนั้นอ่ะ
ไล่เลยบอกให้ออกไปก่อน
เอาเพราะอ่างน้ำมันของเราอยู่แล้วนะ
ใช่ในกองงานน่ะบอกให้ออกมาก่อนนะ
ของของของ อืม
จะอาบ
อ่า
เราจะอาบก็พาเข้าไปคือคนเขาพอเห็นเขารู้ว่าเราแบบยังไงอะ
อ่า เอา
เขาจะไม่เข้าไปอาบ
เดี๋ยวต้องมีการสู้กันเกิดขึ้น
อ่า
ไปแล้วค่อยปุ๊บก็อาบสองคนเนี่ย
อ่า
ถูหลัง
อ่า
ถูหลังให้เขา
อ๋อเราถูหลังให้เขา
ถูหลังให้กูหลังขาโบ๊ะเลย
ครับผมอ่า
<laughs> ถู
อ๋อเขาเป็นเขารุ่นเดียวกับเราไหมหรือว่าเขาอายุเยอะแล้วหรือไง
อาจจะโตกว่านะ
โตกว่าเราด้วย
น่าจะโตกว่าเรานะ แล้วคดีแรงด้วย
อ่า
คดี แรงอ่ะแรงแรง
อ่าครับผมยังไงต่อครับ
แล้วก็สโลว์เขาเนี่ยนะ
โซโล่เลย
วันนั้นนะ
ก็คือรู้เลยว่าเขาต้องยอมเราแน่นอน
เดี๋ยวต้องยอมแล้วแหละ
อ่า
นะ แล้วเสร็จปุ๊บพอเสร็จจากวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้เอาไปอยู่กับเรานะ
อ่า ครับผม
เราให้เขาไปอยู่เขาเนี่ย
อ๋อให้อยู่เขาเอง
ถ้าเอาไหนเรานี้อยากปุ๊บเราก็เรียกมา
อ่าค่อยไปสะกิดเขา
แต่มีครั้งหนึ่ง วันนั้นคือแบบนึกกีท่าไหนไม่รู้คือ
อ่า
ตัวมันหอมไง
อ่า
หอมมันตูดเด็กอ่ะ
อ๋อ
เคยดมตัวเด็กอ่ะกลิ่นเหมือนหอมแป้งเนี่ย
ครับผม ครับผมอ่า อ่าอ่า
เราพาเขาตะโต
อ่า
จับก็จับถอดเรียบร้อยแล้ว
อ่า
สงสัยไงมันจะหอมจริงขนาดไหมวะแหวกเลย
อ่า อ่า แหวกอะไรครับ
แหวกทุเรียน
แหวกทุเรียน
แหวกทุเรียนเลยบึ้บดมโอ้โห
<laughs> ดมเลยนะดมก้นเขาเลยนะโอ้โหสุดยอดใจถึงมาก
เออดมเลยใช่ เด้อ เออดมมันกลิ่นมันไม่ใช่เนี่ยเออ
<laughs> ผมไม่ได้แป้งเด็กแล้วนะ
เออไม่ใช่แป้งเด็กแป้งเปรี้ยวเลย
อ๋อเหมือนเปรี้ยวเลยโอ้โหแล้วไปดมได้ยังไงก็ไม่รู้นะ
เปรี้ยวเลยโอ้โห เราแม่งพอแล้วหมดอารมณ์แล้วถอยหนีเออไม่น่าเลยพลาด
<laughs> ไม่น่าเลยนะ <laughs> หมดลมเลยนะ
เออหมดอารมณ์เลยนะแต่หลายคนที่เราทำไปอ่ะมัน
เออ เออแล้วเขาไม่ได้มีคู่ไม่มีอะไรเหรอเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นนะ
ไม่มี เขาอยู่เขากันอ่ะ
อ๋อ
กับกระเทยหัวหยิกอ่ะมีหลายคนที่ว่าเป็นแบบนั้นนะที่เจอนะ
อืม เออ
จำแชมป์ใต้ได้ไหม
ครับผมแชมป์ใต้นี่ก็คือแชมป์ใต้นี่ก็คือเป็นเน็ตไอดอลนะเน็ตไอดอลช่องใหญ่นะช่องใหญ่
ชุดแชมป์ใต้ ใช่ อ่าใช่ใช่ที่ว่าตอนนี้ก็
แต่ตอนนี้ก็ต้องพูดถึงแชมป์ใต้อย่างนี้ก่อนว่า
บินไปแล้ว อืม
ตอนนั้นนะที่เรารู้จักแชมป์ใต้ใช่ไหมเพื่อนรู้จักแชมป์ใต้ใช่ป่ะแชมป์ใต้เขาเป็นคนดีนะ
อืม ใช่ใช่ ดีเฟี้ยวเลยเป็นเพื่อนที่ดี
แต่ว่า ก็ต้องเสียใจกับแชมป์ใต้ด้วยนะที่แชมป์ใต้เดินเส้นทางผิดนะ
ครับ ทางผิด ใช่
ก็ฝากทุกคนนะครับว่าเราอยู่ข้างในอ่ะมันบทเรียนเราเยอะแล้วนะเราออกมาข้างนอกเราก็กลับเนื้อกลับตัวอย่าเข้าไปเลยข้างในเพราะว่าข้างในมันไม่มีแน่น่าอยู่เลยนะ
ใช่ ใช่
เราหาเงินด้วยวิธีอื่นดีกว่านะเพื่อนนะเราจะได้ไม่ต้องกลับไปข้างในอีก
มัน ใช่ ครับ
ก็เสียใจกับแชมป์ใต้เลยนะเพื่อน
ครับ
อ่า
อ่า ก็ หลังจากที่พวกผมลงซอยกันมาใช่ไหม
อ่า
มันมีเหตุการณ์ที่แดนสี่
อ่าครับผม
แหกซอยก็คือจุดแชมป์นี่แหละ
ครับ
โดนบ้านฝั่งนู้นบีบเนี่ย
อ๋อแชมป์แหกซอยที่มีข่าวแหกซอยตอนนั้นนะอ๋อแชมป์แหกใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่ อ่า แชมป์แหกซอยใช่แหกที่สี่
อ๋อ
แหกสี่ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วนี่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า สูญเสีย
ครับผม
เกิดเหตุการณ์สูญเสียกันเนี่ย
อ่าอ่า
ทางเรือนจำเขาก็เลยเหมือนจะอ่อนข้อให้พวกแชมป์
อ่า
เพื่อไม่ให้ไป ให้ข่าวที่ไม่ดีอ่ะ
อ่าตอนนั้นแชมป์ยืนให้บ้านใต้เหรอตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นน่ะแชมป์ยืนให้บ้านซอย
อ๋อ
พระนครด้วยบ้านซอยด้วย
อ๋อแชมป์ยืนสามบ้านเลย
บ้านใต้ด้วย สามบ้าน
ก็แล้วแชมป์ตัวแชมป์เองเป็นคนใต้ไหมหรือไง
คนใต้จริงๆแล้วแชมป์เป็นคนใต้
อ๋อเป็นคนใต้เป็นคนใต้นะ
คนใต้คนนครใช่
คนนคร อ่าโอเค
นะแหล่งใต้อ่ะ
แต่ยืนให้สามบ้านเลย
ใช่แต่ที่หลักที่เรารู้นะมีบ้านพระนครและแล้วก็บ้านซอย
อ่าครับ ครับผม
ที่รู้แล้วก็บ้านใต้เนี่ยจะเป็น ที่อยู่กับแชมป์ตอนนั้นที่แดนหนึ่งนะเป็นคนโต
อ่า
เป็นคนโต
แล้วตอนที่เราถ่ายรูปคู่กับแชมป์อ่ะตอนนั้นอ่ะเราผูกกับแชมป์เหรอบ้านผูกไหมหรือว่าไง
อ่า ผูกเป็นเพื่อนกันหมดเลยหลังจากที่แชมป์แหกซอยลงมาใช่ป่ะ
เป็น อ่าครับ
ทีเนี้ยแชมป์ขอกลับหนึ่ง
ครับผม
และหนึ่งในที่แหกซอยกับแชมป์อ่ะ
ครับ
มีวอลแวร์
อ๋อมีวอลแวร์อยู่ด้วยอ่าครับ
ที่เพิ่งตีเราไป อ่า
อ่าอ่า
ทีเนี้ยแชมป์ก็ลงมาแอบมาอยู่ซอยมัน3-4 วันมั้ง
อ่าครับผม
แล้วก็ลงมา
อ่า
แต่ทีเนี้ยคนที่ยังไม่ลงคนหนึ่งคือแวร์เพราะว่า
ครับ
บ้านที่ผูกกับเราอ่ะไม่ให้ลง
อ่าครับผม
ไม่ให้ลง แชมป์เดินมาพูดกับผม
อ่าครับผม
เดินขึ้นมาเลยเดินบอกเด็กในบ้านก็เดินบอกแบบพี่แชมป์เดินมาแล้วเนี่ย
อ่าครับ
บอกก็มาดิให้มาดิเพื่อนเราใช่
อืมอืม ครับผม
ป่ะแชมป์ก็เดินเข้ามาชั้นสองเราวันเรานั่งอ่านหนังสืออยู่
ครับ
หลังกองงานเนี่ย
อืม
บนพื้นที่เราอะ
ครับผม
แชมป์เดินมา
อืม
กอดคอเราเอสเพื่อนผมขอคุยด้วยหน่อยอะ
อ่า ครับผม
เอาคุยเลยเพื่อนแชมป์คุยเลยตรงนี้เลย
อ่า
แชมป์บอกเนี่ยขอให้แวร์ลงได้ไหม
อ๋อครับผม
ตอนแรกอ่ะผมไม่ลงบอกแชมป์ถ้ามันลงมาจะมีปัญหาถ้าแชมป์อยู่แชมป์เพื่อนผมแชมป์ลงได้ปกติอยู่ปกติเลยแต่ถ้าแวร์ลงมามันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะได้มีเรื่องกันอีกใช่ป่ะ
อ่า อ่า ครับผม อืม ครับผม
แชมป์ก็โอเคงั้นเพื่อนเดี๋ยวผมมา
อ่า
แชมป์ก็เดินไปหน้าฝ่ายปกครองแดน
ครับผม
หน้าฝ่ายปกครองแดนปุ๊บเรียก
อืม
เอสชั้นสองเอสปมีเสียงประกาศแล้วพบตัวฝ่ายปกครองแดน
อ่า ครับผม
ก็ค่อยเรียกหัวทีชั้นเลย
อ่าครับผม
ชั้นไล่จากชั้นสองเลยชั้นสองไปพอลงไปเสร็จปุ๊บก็เรียก
อืม
พวกเขตเจ็ด
ครับผม
ทิศจันในกล้วยไหลเม
อ่า
เข้าไป ไอ้นุแล้วพวกเนี้ยสี่ห้าคนเข้าไป
อ่า
ผบ.ถามเนี่ย แกใครว่าเอสสป
อ่า
เราบอกผมครับจ้า
ครับผม
แล้วใครก็ถามชื่อหมดผมจะ
อ่า
เขาถามเนี่ยใช่แวร์ลง
อ่า
นะ
ครับผม
พวกสี่คนห้าคนนั้นน่ะ จะไม่ให้ลง
อ๋อเขาโหวตเลยใช่ไหมเขาบอกให้โหวตหมดเลยเหรอ
ใช่ คือไม่ผมบอกเขาถามพวกนั้นผมถามพวกเขตเจ็ดอ่ะ
อ่า ครับผม
แชมป์ก็อยู่ด้วยนะ
อ่า
แชมป์ก็อยู่ผมแล้วก็พวกเขตเจ็ดนั่งเนี่ยนั่งบนอย่างนี้แหละทางเขตเจ็ดอ่ะจะไม่ให้ลงเนี่ย
ครับ ครับ
ผบแดงก็หันมาคุยกับเรา
อ่าครับผม
ผบแดงหันมาคุยกับเราว่าเนี่ย มึงรับประกันได้ไหม
อ่า
พอจะให้มันลงได้ไหมเนี่ย
อ่าครับผม
มึงต้องรับประกันนะว่าห้ามมีปัญหาแล้วบอกพ่อ <coughs> ผมรับประกันไม่ได้หรอก
อ่าครับผม
ถ้าว่าจะมีปัญหาแล้วมีปัญหาใช่ไหมถ้าเกิดมันลงมามีปัญหาผมรับผิดชอบไม่ได้นะ
อ่าครับผม
พ่อบอกมึงก็ต้องรับผิดชอบมึงกับหัว
อ่าครับผม
แต่พวกเราเนี่ยมึงกับหัว
อืม
แล้วแต่พ่อแล้วกัน เราบอกเงี้ยแล้วแต่พ่อแล้วกันจ้ะซึ่งเรารู้เราจะมีปัญหา
ครับผม
คือเรามันก็ ทางก็คุยกันแล้วทางเจก็คุยกันแล้วจ้ะ
ผลสุดท้ายได้ลงไหม
ล
อ่าสุดท้ายได้ลง
งมาวันนั้น
สุดท้ายได้ลง
บ่าย 3 โมง
ครับผม
ทางเราอ่ะวันนั้นผมไม่เอี้ยง
อ่า
แล้วเด็กในบ้านก็ยืนอยู่หน้าแล้วผมเนี่ยหน้าประตูแดนเนี่ยนะ
อ่าครับผม
แล้วผมจะมีซ้ายมือใช่ป่ะแล้วทางบ้านเราอ่ะเด็กๆบ้านเราก็เดินลงมาเหมือนกัน
อ่าครับผม
แล้วก็จะมีเขตเจ็ด มีไอ้วัน
อ่า
วันนั้นไอ้วันเสียบกับเขาด้วย
อ่าวันดำไอ้วันทองมี
ไอ้วันอ่ะไอ้วันเสียบกับเขาด้วย
ครับผม
ไอ้วันลงมาคนที่มีปัญหากับไอ้แวร์
ครับผม
ที่มันจะแก้คืนไอ้แวร์
อ่าอ่า
ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะไอ้แวร์มันเตะหน้านะ
อ่า
แต่ว่ามันติดที่เราที่ตอนนั้นไอ้แวร์อยู่กับเรา
อ๋อ อ่า
แวร์เดินมาคุยเราแล้ว
อ่า
มันคุยเราแล้วเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ย พอเราไอ้แวร์กลับมาปุ๊บนะพอแวร์กลับมาปุ๊บ
อ่าครับผม ครับ
จะขอคืน
อ่าครับผม
จะแก้คืนเนี่ยมันก็แล้วแต่พวกนั้นเนี่ย
อ่า ครับผม
แต่เรากันบ้านสปไว้แล้วว่าไม่ต้องยุ่งแต่ไอ้แวร์ไอ้วันน่ะ
อ่า ครับผม
เอาเราไปด้วยไอ้วันเจ้าแต่ทางเราอ่ะ
ไอ้วันไอ้
กันของเราไว้
อ่าครับผม
ทางไอ้เอี้ยงทางพวกนั้นเด็กในบ้านเราแล้ววันนั้นน่ะ มีหัวหน้ายืนยงนะอยู่เราด้วยเด่นคู่กันเลย
อ่าครับผม อ่า อืม
พอลงมาปุ๊บไอ้แหวเดินนำหน้ามาเลยอาดด้วย
ครับผม
อาดมาเลยปุ๊บไม่เห็นเราเลยเรายืนอยู่ข้าง
โยกมาเลย
โยกมาเลยไอ้
อ่า
อาดแม่งเล่นกล้ามเดโอ้โหตัวยังยักษ์
อ่า ครับผม
คนละไซส์กันน่ะ
อ่า
ไอ้แต่ชุดแชมป์เดินรู้สึกเดินตามหลังมา
อ่าครับผม
พอเดินมาใกล้ๆกันแล้วหน้าร้านความสงเคราะห์แล้ว ไอ้ ทิ่มเลย
อ๋อ
โอ้โหแม่งคนละไซส์อยู่แล้วเพื่อน
อ่าครับผมรู้เรื่องอ่า
ล่วง ล่วงเลยล่วงตรงนั้นเลยหลับตรงนั้นเลยมั้ง
ร่วง แล้วแชมป์เดินประคองหลังมาแชมป์ว่าไงตอนนั้น
บังไม่ได้คือลงมาเต็มแล้วอ่ะ
อ่า อ๋อว่าเยอะแล้วตรงนั้น
แต่ว่าเรากันบ้านเราไว้นะ
อ่า
เรากันบ้านไว้เพราะว่า
ก็คือเราเกรงใจแชมป์เราไม่อยากให้มีปัญหาเราก็กันบ้านเรา
ใช่ ใช่เพราะ ใช่เราคือหนึ่งนะแต่เราบอกว่าเฮ้ยพวกแชมป์ไม่เกี่ยวนะก่อนที่พวกนั้นนะบอกแชมป์ไม่เกี่ยวนะแชมป์เพื่อนผม
อ่า ครับผม อ๋อเรากำชับไว้แล้ว
ใช่เราก็แชมป์ไปแล้ว ปุ๊บลงมาปุ๊บพวกนั้นก็พาเสียบอ่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็ปัดนกหวีด
อ่า
ซึ่งวันนั้นอ่ะ ทางเราอ่ะกันมันหมดแล้วทางสป
อ่าครับผม
อาจจะมีหลุดไปบ้าง
อ่า
เด็กๆที่ว่าเนี้ยแล้วก็มีเพื่อนเรา
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเขาจับย้าย
ครับผม
จับชุดที่มีปัญหานะย้าย
อ่า
ไอ้แวร์ก็รู้สึกจะ ได้ย้ายตอนวันนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจำไม่ได้
อ่าครับผม
แต่ในพวกนี้ก็เหลือชุดแชมป์ใต้แล้วเขาเอาชุดแชมป์ขึ้นอีก ชุดซอยอ่ะ
ครับผมเอาขึ้นซอยอีก
เอาขึ้นซอยอีก
ครับผม
ได้3-4 วัน
อ่า
3-4 วันข้าปล่อยแชมป์ลงมาคือเขาเดินมาถามแล้วว่ากับแชมป์ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ครับผม อ่า อ่าครับผม
บอกเพื่อนผมแชมป์เพื่อนผมเนี่ย
อ่า
พวกน้าเขาเดินมาคุยที่เป็นผลอนะบอกแชมป์เพื่อนผมลงมาได้เลยลงมาปุ๊บเราก็เดินมาคนเดียว
อ่าครับผม อ่า ครับผม
แต่เราไม่รู้หรอกเด็กในบ้านอ่ะ
อ่า
ก็เดินตามบานเลย
อ๋อเดินตามเรา
เดินตามมาบานเลยเขาเดินถอดเสื้อมาหาเพื่อนเลยไอ้แชมป์อ่ะเดินมาหาแชมป์มันก็ยืนหน้าร้านค้าของเขากัน
อ่า อ่า อ่า
มีคนเดินบอกว่าเนี่ยพี่แชมป์ลงมาแล้วเราก็ยังงงหน้าไปดูข้างกองงานเนี่ย
อ่าครับผม
อ๋อลงมาแล้วลงไปหาเพื่อนหน่อยเว้ย
อ่า
ก็เดินลงไปแต่พวกนั้นก็ยังอยู่ข้างบนกันแหละ
ครับผม
เดินลงมาปุ๊บเด็กในบ้านเดินตามมาบานแล้วหูแม่งหันมองเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยกลับไป
อ๋อ
บอกเพื่อนกูนี่เพื่อนกูไม่มีอะไรบอกอ้าวเพื่อนพี่บอก
อ่า
เราเข้าไปคุยกับแชมป์ แล้วบอกเลยอยู่เลยเพื่อนไม่มีอะไรหรอกเนี่ยเพราะพวกเราหมดแล้วใช่
ตอนนี้เราพูดได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะบ้านของเอสหรือว่าบ้านสปเนี่ยตอนนั้นมันคือเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในแดนหนึ่ง
ใหญ่ ถามว่าใหญ่สุดไหมก็ว่าได้นะ
รวมกับ
เพราะว่ารวม
บางขวานด้วยอะไรด้วย
ใช่รวมมันด้วยแล้วบอกได้คนที่ผู้ใหญ่ที่เขาเกรงใจเราด้วยก็เยอะ
อ่า ก็คือเราตอนนั้นคือเราแน่นเลยแน่นเปี้ยเลย
แน่นแน่นเปี้ยเลยใช่
ยุคนั้นต้องเป็นของเราเลยนะสปในแดนหนึ่งนะ
ยุคนั้นอ่ะของเรา ใช่
ใครๆก็ต้องใครๆก็ถ้าใครอยู่ทันก็ต้องรู้นะ
ต้องรู้
ถูกป่ะสถานการณ์นี้เหตุการณ์นี้ใช่ป่ะ
ใช่ถ้าอยู่ทันยุคนั้นอ่ะ ใช่ตรงนั้นก็เสร็จพอเสร็จจากงานแชมป์มาเนี่ย สงบแล้ว
อ่า
แดนสงบเราอยู่หมดเลย
อ่า
จะไม่มีการซาเวียน
ครับผม
ยุคการเป็นอยู่ของยุคที่ว่าวัยหนุ่มที่ว่ามันซาเวียกันต้องมาบีบเด็กบ้านต้องมียอดใครเข้ามาต้องได้อะไรเงี้ยต้องมีการจ่ายยอด
อ่า ครับผม อ่า
ไม่มีแล้ว
ครับผม
ใครมีเราบอกเลยใครมีปัญญาเอาเข้ามาจะหมึกเอ้ย
อ่า
จะ ยาเอ้ยอะไรเข้ามาเนี่ย
ครับผม
คือถ้าเขามีปัญญาเข้ามาปล่อยเขา
อ่า
ทำมากิน
ครับผม
เราบอกเลย
เพื่อนลองบอกคนดูนิดนึงเผื่อเขาไม่เข้าใจว่าการเอาหมึกเข้ามาเนี่ยหมึกสักเข้ามาเนี่ยการเอายาแก้ไอเข้ามาหรือว่าเอาสิ่งเสพติดเข้ามาเนี่ยเอาเข้ามาทางไหนเพื่อนแล้วเอาเข้ามายังไง
มันเข้าได้หลายทางนะ
ตอนนั้น วัยหนุ่มมีเครื่องยังมีโทรศัพท์ยัง
เครื่องเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีเครื่องเข้าเลยอ่ะยุคนั้นนะ
เริ่มมีแล้วคนที่ได้จับหนักๆก็เนี่ย
อ๋อจ่าเอี้ยง
จะเอี้ยง
ได้จับเครื่องด้วยเหรอ
แปลงผักระเบิดอะ
จ่าเอี้ยงได้จับเครื่องด้วย
แปลงผักระเบิด สองเครื่อง
โอ้ยเคจับ
เป็นเครื่องสองเครื่องที่ว่าชุดไอ้แซม ไอ้แซมไอ้โบ๊ทช่วยเขาเนี่ย ไอ้คนนั้นเข้ามาคือไอ้แซมเข้ามา
อ๋อ ตอนนั้นจ่าเอี้ยงมีบทบาททำอะไรอยู่ที่แดนหนึ่งตอนนั้น
ก็ ไม่ได้ทำอะไรนะจ่าเอี้ยงน่ะ
ก็คือยอดลอย
ยอดลอยอ่ะเซิร์งอ่ะนะใช่ไหมรู้สึกตอนนั้นเซิร์งอยู่
ยอดลอยเลย ก็เหมือนเอสเอสก็ไม่ได้มียอดทำงานอะไรก็คือเรานั่งบนกองงานอ่านหนังสือเล่นธรรมดา
ใช่ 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 จะมีแปลงผัก
เนี่ยโดนจู่โจมไปเนี่ย
โดนโจมมาเลย
อ๋อ
แปลงผักเนี่ยของเรา
อ่า
จะมีของบ้านเรานะ
อ่า
บ้านสปเรามีหลายแปลงอยู่แต่แปลงผักตอนนี้เอี้ยงเขาจะดูแล
อ่า อ๋อจ่ายังดูแลแปลงผักอยู่
นะตกเย็นเข้าไปแล้วเดินดูแปลงเขา
อ่า
ได้แม่งซ่อน
อ่าซ่อนโทรศัพท์ไปหมกเครื่อง
ไปหมก มีทั้ง มีทั้ง เหล็ก
อ่า
มีทั้งของอ่ะมีของมีทั้ง
อ่า
นก
อ่าครับผม
อยู่ในแปลงเขาอ่ะ
อ่า
เช้ามาวันหนึ่งเนี่ย แปลงผักแม่งระเบิด
อ่า
ผมเชื่อแม่งเราไม่อยากไปเดินเข้าใกล้เลยอ่ะมันเหมือนแบบกับระเบิดเวลา
อ่า อ่า
คือถ้าเกิดใครเดินเข้าไปปุ๊บไม่บอกไอ้นี่ไง คือบ้านเราจะไปเดินเข้าแปลงผักกันเลย
อ่า
คือปกติจะไปกันทุกวันนะ
อ่า
ไปเดินวนเดินหมุนหาแปลงผักกันแหละ
ก็คืออยากจะโทรว่างั้นนะเดินวนอยู่งั้นอ่ะ
เออ นะวนอยู่เงี้ย แต่พอมันแปลงระเบิดปุ๊บไม่กล้าเข้าพักหนึ่งอ่ะ
มันมีคนจับเลเลยใช่ป่ะเราไปโทรมีคนจับเลอยู่
มีตัวจับเลอยู่ใช่โหแล้วจับเลไกลๆอยู่ดิ
ใช่
แม่งจับเลอยู่ข้างบนเราไม่รู้อ่ะ
ไอเดินเข้าไปปุ๊บมันให้
อ่า
แม่งเรียกเลย
มันเอาวิ่งมาเลย
แล้วการที่เราจะเก็บเครื่องหรือว่าเราจะฝังมาดีๆเราทำไงเรา
ใช่
ต้อง
ต้องทำไง
ใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยางก่อน
แล้วก็ใส่หลาย
แล้วก็มัดได้หลายชั้น
แล้วก็ใส่ในกระป๋อง
อ๋อใส่ในป๋องอีกทีนึง อ๋องี้ก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยเด็กเป็นปีเลย
ป๋องแป้งอ่ะ เป็นปี
เป็นปีเลย
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
น้ำไม่เข้า
อันนี้ คือเป็น ไม่ได้ให้น้องๆไปทำตามนะคืออยากให้รู้ว่าสมัยก่อนเขาเก็บเครื่องยังไงถูกป่ะ
ใช่ เก็บเหล็กเก็บของเก็บของกันยังไง
และไอ้ซิมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะซิมข้างในเรียกว่าอะไรซิมในข้างในเขาเรียกว่าหัวใจนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีหัวใจก็คือทำอะไรไม่ได้เลยใช่ป่ะมีแต่เครื่องเปล่าทำอะไรไม่ได้ถ้ามีหัวใจด้วยปุ๊บมันก็จะทำงานได้อะไรอย่างนี้ได้หาตังค์ได้อย่างง่ายดีกว่าสมัยก่อนหาตังค์ได้ก็ได้ยินมาว่าเอสเคยไปเล่นดนตรีแดนสี่หรือว่าไปเรียนที่แดนสี่แล้วไปเจอกับ
ใช่ ใช่ หลัง ใช่หาตังค์ได้ ไป หลังมะละกอหลังก็เฟี้ยวอยู่ตอนนั้นก็รอหลังก็รอ
หลังพระนครด้วย อ่า ตอนนั้นเอสไปทำอะไรแดนสี่ครับ
ไปอัดเพลงนี่แหละ
ไปอัดเพลง
ไปอัดเพลงคือหลังจากที่เราทำ ไปออกเขาเรียกไงโครงการสมานฉันท์เนี่ย
อ๋อโครงการนี้เปล่าอ๋อสมานฉันท์
สมานฉันท์นะ สมานฉันท์ปุ๊บ
ครับผม
จะจับพวกเกย์แต่ละแดนมาลง
แต่แดนไปฝึกที่นั่นเนี่ยแต่เราไปหาอาจารย์ขุนช้าง
อ๋อ ครับผม
เขาเรียกเราไปส่วนตัวเลย
อ่า
เพื่อออกไปเล่นเพลงให้เขาฟัง
อ๋อเพลงเนี้ยนะจดหมายถึงบ้านนะ
เขา ใช่ใช่แล้วเขาอะโอเคเดี๋ยวจะเอาไปอัดที่แดนสี่ปรากฏไปประกอบกับที่ว่าตอนช่วงนั้นมันมีแข่งประกวดร้องเพลง
อ่า อ่า อ่าครับผมอ่าอ่า
ที่แดนสี่นั่นแหละ เราก็เลยได้ไป พอแต่งเพลงเขาบอกให้เรามาแต่งเพลง
อ๋อให้เรากลับมาแต่งเพลง
ใช่แต่งหลายๆเพลงเพื่อทำอัลบั้ม
อ๋อคือเขารู้เลยว่าเราแต่งได้แน่นอน
วันเยี่ยมญาติ ใช่
เราฝีมือถึงแน่นอน
อ่า
อ่า
คือหลังๆตอนนั้นเราเป็นคนแต่งเลย
อ่าครับผม
คือแผ่นที่ว่าทำขายวันเยี่ยมญาติใกล้ชิด แผ่นที่น่ะ
อ๋อ ตอนนั้นสมัยก่อนมีแผ่นอะนะมันไม่ได้มีเทปมันหลุดเทปมาแล้วมันเป็นแผ่นแล้วแผ่นซีดีแล้ว
เป็นแผ่น ใช่ เป็นแผ่นแล้วเป็นยุคแผ่นแล้ว อัดเป็นแผ่นซีดีขายร้านญาติ
อ่า อ่าครับผม
อัดมา 300-400ก๊อปปี้ขายหมดเลย
ครับผม
ขายได้หมด
มีเพลงนี้ใช่ไหม
เพลงเนี่ยที่มีเพลงเนี่ย
จดหมายถึงบ้านนะ
ใช่มีหลายเพลง
อ๋อมีหลายเพลงด้วยแล้วแต่ว่าเพลงเด่นก็คือจดหมายถึงบ้าน
ใช่ใน ใช่จะมาถึงบ้าน
ก็ถ้าเกิดเขาอยากฟังเพลงจดหมายถึงบ้านเนี่ยน้องๆฟังดูแล้วอยากฟังเพลงจดหมายถึงบ้านไปหาฟังได้ที่ไหน
แอปแดงครับผม
แอปแดงเลยพิมพ์ว่า
อ่า จดหมายถึงบ้านมีคลุย
จดหมายถึงบ้าน
มีคณะลุย
มีขลุย
อ่าขึ้นมาเลย
มันจะขึ้นมาเลยจะเด้งขึ้นมาเลยนะครับไปดูได้แอปแดง
เออ ใช่
หรือว่าถ้าอยากฟังเต็มๆก็อยากฟังเต็มๆก็ติดต่อเอสมาได้เลยเดี๋ยวเอสเล่นสดให้ฟังเลยเอสเล่นสดให้ฟังเลยเพลงนี้แต่งเองเล่นเองเลย
เอาไปเจอ <laughs> ได้ได้
ก็ ถ้าจะติดตามเอสเนี่ยติดตามได้ที่ไหนเพื่อน
ทาง YouTube ก็ประยุทธ์จันทร์รอดแอปประยุทธ์จันทร์รอดไอ้ทางแดงนะ
แอปแดงแอปแดง
แอปแดงก็ทางประยุทธ์จันทร์รอด
ประยุทธ์จันทร์รอดถ้าแอปฟ้า
ทาง แอปฟ้าก็ SPS
SPS นะตัว S S ใหญ่นะแล้วก็
ใช่ ใช่
P S เล็ก P ใหญ่และ
อ่าฮะ
S S เล็ก
อ่า
แล้วตอนนี้ S อายุประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ตอนนี้32เอ้ย42ครับผม
42 แล้วนะ
ย่าง 42
มาพูดถึงเรื่อง วอลแวร์ก่อน
นอร์แวร์ แล้วเขามาอยู่กับเรา
ครับ
ก็มานั่งกินข้าวกินปลาด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
อ่า
กินอยู่ด้วยกันเลยนะ
อ่า
กินอยู่ด้วยกันแล้วก็ กินยงกินยาด้วยกันอ่ะ
ก็คือมีความสัมพันธ์
เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อ่า
ก็ยังอยู่ในใจอยู่เสมอ
ใช่ใช่
ถึงว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงปะทะกันแต่ก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
อ่า ใช่ก็ยังมองเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
แต่ถ้า ปัจจุบันนี้วอลแวร์ได้ฟังอยู่หรือว่าได้ดูคลิปอยู่
อ่า ก็อยากให้มา
มีอะไรอยากจะพูดกับวอลแวร์ไหม
ก็ มันก็เพื่อนอ่ะเออถึงว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นที่เรา ได้ปะทะกันไปเนี่ยเราจะไม่ได้คุยกัน
อ่า
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มานั่งคุยกันเพื่อน
ครับผมก็คืออดีตมันคืออดีตนะใช่ป่ะ
เออแล้วก็ยังเป็นนาอดีตใช่มันผ่านไปแล้ว
ปัจจุบันเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างนอกแล้ว
ก็อย่างผมเนี่ยไปทำคลิปก็ไปหา L โอรสได้
อ่าใช่
หลังพระนครก็มาหาผมได้
ใช่
นะ
อ่า
บางจ๋าก็มาหาผมเราได้ใช่ป่ะ
อ่าจ๋าอ่าจ๋าละลาย
ก็ทุกคนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันหมด
เป็นเพื่อนกันหมดใช่
อดีตคืออดีตนะเพื่อนนะอดีตก็คือกลบมันทิ้งไปอะไรที่มันไม่ดีก็กลบฝังดินทิ้งไปครับไอ้เรื่องดีๆเราก็เก็บไว้ในใจแล้วก็มา
อ่าใช่ ใช่ อ่า มีโอกาสก็ได้มาคุยกันอ่า
พูดคุยกันอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็เราก็เปิดโอกาสให้วอลแวร์เสมอนะเพราะว่าเปิดโอกาสให้มาอยู่ในช่องเรามาพูดคุยในช่องเราได้
ใช่ ทุกคน อ่า ใช่
มาปรับความเข้าใจกันมาเคลียร์กัน
ใช่ใช่
เป็น EP จับเข่าคุยกันก็ได้เพื่อน
อ่าก็ได้อ่า
เคยบาดหมางมาเคย เฟี้ยบกันมาเคยโบ๊ะกันมาเคยอะไรกันมาแต่ว่าเรามาปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะทำให้น้องๆอ่ะที่ดูเราอยู่อ่ะเอ้ย
อ่า อ่า
พี่เขาเฟี้ยวว่ะ
อ่า
เขาเคยตีกัน
อ่า
ห้ามหันกันมาโหแบบว่ารุนแรงแล้ว
อ่า ถึงแม้ว่าเราจะเคยตีกันก็ช่างจะเคยมีเรื่องกันก็ช่างแต่ปัจจุบันเนี่ยยุคสมัย
ใช่ อ่า ใช่
มันเปลี่ยนไปการมันเปลี่ยนไป
ครับผม อ่า
การที่เราจะมายุคค้ำหันกันมา
อ่า
มีเรื่องราวไม่ดีกับกันมันไม่ใช่ละ
ครับผมมันไร้ประโยชน์นะมันเสียเวลา
ไรประโยชน์ไม่มีประโยชน์ใช่แล้วถ้าเกิดเราพลาดก็แบงค์ในอีกมันก็ บนอยู่ที่เดิม
ทุกวันนี้จะบอกให้ว่าข้างในเรือนจำข้างในมันไม่ได้น่าอยู่แล้ว
มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
หาเงินก็ไม่ได้
ใช่
เครื่องก็ไม่มีให้ใช้นกอะนกก็ไม่มีให้ใช้
ไม่มี อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่
สดก็ไม่ได้มีให้พก
อ่า
ยาเมาก็ไม่มี
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
สมัยนี้จะรู้จักเบิกเบิกหรือเปล่าไม่รู้
เออ
จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอืม
เออใช่ไม่มีเบิกไม่มีอะไร
อืม
คือแบบไม่มีหนทางดิ้นที่จะไปให้มันมีความสุขได้เลยเข้าไปข้างในก็จมอยู่ความทุกข์รอวันปล่อยอย่างเดียวเออ่เพราะฉะนั้นเราทำมาหากินอยู่นอกดีกว่านะเพื่อนนะ
ใช่ นิ่งอย่างเดียว ใช ใช่
ช่วยทำมาหากินดูแลครอบครัวทำไงก็ได้ให้ครอบครัวไม่อดไม่อยากนะก็คือ
อ่า อ่าใช่ อ่าเอากะเอาเรื่องราวที่เราเคยผ่านมามาเล่าสู่กันฟังให้น้องๆได้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่า
ช่วยดูแลกันไป อ่าเป็นวิทยาทานในการใช้ชีวิตเพราะว่าสิ่งที่เราเล่าไปเนี่ยว่าในเรือนจำข้างในมันไม่ดีอย่างว่าไม่ดีอย่างเงี้ยคือไม่ได้อยากให้ทำตามแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะเก็บแล้วก็เอาไปพัฒนาเอาไปคิดเอาไปไต่ตองว่าเรา
อ่า อ่า เป็นตัวอย่าง
ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทจะได้ไม่ต้องพลาดเข้าไปเจอเรื่องร้ายๆอย่างที่พี่เขาเจอมาอะไรประมาณนี้น้องๆก็บางคนฉลาดก็จะเอาไปใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะบอกเฮ้ยเชี่ยถ้าเกิดเราทำตัวอย่างนี้จะต้องเข้าไปเจอแบบพี่เขาเราทำตัวดีดีกว่าอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นผลดีประมาณนี้กับน้องๆ
ใช่ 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 ครับผมใช่ ครับผม ใช่ แต่แนะนำว่าอย่าเข้าไป
ใช่ครับ
ทำตัวให้ดีที่สุดอ่า
ครับผม เชื่อพ่อเชื่อแม่ใครที่อยู่ในวัยเรียนก็เรียนหนังสือนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าเรื่องนักเลงตีรันฟันแทงไม่ดีนะครับผม
เรียน อ่า ครับผม
ถ้าอยากจะให้ดีเรามาเล่นดนตรีดีกว่ามาฟังเพลงดีกว่าบทเพลงไม่เคยทำร้ายใคร
อ่า อ่า ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะให้ เพื่อนผม ดีดกีตาร์ให้ฟังสักหนึ่งบทเพลง
จัดให้สัก กี่วัน เดือนปี ผ่านทางชีวิต หลากหลาย สอกซ้อนซ้ำซ้ำคงคงซ้ำซ้ำวนวน หลีกหนีไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมเดิม จากเช้าจนค่ำกันอีกวัน คูนควายหากินทำงานรับใช้ใคร หนอ หัวใจรำมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา มีแต่เธอสม่ำเสมอ ถึงซ้ำเดิม หัวใจไม่เคยว่าง คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ
และยังเป็น เดิมเสมอ
ทุกเวลา
ทุกเวลา ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย กดฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อว่าสักวันหนึ่งน้องๆอาจจะได้เจอคนที่น้องๆอยากรอดูอีกหลายๆท่านนะครับนะ
ครับผมใช่
เชื่อรับรองได้ว่า
ยังมีอีกหลายหลายพีหลายคน
ใช่หลายคนของดีมีเยอะครับสมุทรปราการ
อ่า ของดีมีเยอะ
ก็วันนี้ผมกับเอสต้องขอบคุณนะครับที่ดูมาจบสป รักกันเสมอแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสปเด็กที่อื่นก็ดูช่องสปได้นะครับฝากช่องสปสมุทรปราการไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะ
ครับผม
ก็ ที่ลืมไม่ได้เลย
ครับผม
ก็เป็นสปอนเซอร์หลักของช่องสป
ครับผม หน้าสอทอ
สททิววัดด่านครับผม
ครับผม ครับผม
ก็ ใครอยากสนับสนุนสเต็กโอเคสเต็กนะครับที่ซอยศรีด่าน22นะครับอยู่กลางซอยเลยขี่เข้าไปซอยศรีด่าน22นะตรงศรีนครินทร์ศรีด่าน22แล้วขี่เข้าไปในซอยเลยเข้าไปประมาณกลางซอยนะครับอยู่ซ้ายมือติดกับเซเว่นแล้วก็โลตัสเลยนะครับ
ครับผม อ่า
โอเคสเต็กเด็ดแน่นอนอร่อยสุดยอดบอกให้
น่า
ต้องไปลองนะครับผม
ครับผม
ก็ผมกับเอส
ครับ
บางโปงหรือเอสสปต้องขอบคุณทุกคนนะที่มาจบแล้วขอบคุณนะครับจากใจขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณคัรับ
บ